สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิป สอนการ setting ของรถถังในสไตล์ของผมเองนะครับ ซึ่งขอชี้แจงก่อนนะครับผมก็คือหลังจากคลิปนี้ลงผมก็จะหายตัวไปสักพักหนึ่งเพราะว่า ผมจะเอาเวลาไปพักฟื้นเพราะว่าเพิ่งโดนอุบัติเหตุมานะครับผมเดี๋ยว insert ให้ดูแล้วกัน ก็ถ้าเห็นรูปก็ตามสภาพนะครับผมก็คือเล่นคอมก็ค่อนข้างจะลำบาก แต่ว่าคลิปไหนที่มันเบาๆก็พอทำได้นะครับคลิปหนักๆก็พักไปก่อน ซึ่งโอเค setting ของรถถังที่ผมจะให้พวกคุณดูเป็น setting custom ของผมเอง แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่ามีมือใหม่หลายคนที่ยังไม่รู้ว่า setting มันมีอะไรบ้าง แล้วอะไรมันจะเป็นกับเราบ้างเพราะว่า setting มันก็เยอะมาก นะครับซึ่งอันนี้คือการ custom ของผมเอง โอเคอย่างแรกนะครับผมก็คือ binocular ก็มาตรงนี้ก่อน control กับ vehicle แล้วก็ search เลยนะครับผม binocular อยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับผม default รู้สึกจะเป็นตัว B มั้ง B หรือ N เนี่ยสักตัว แต่ว่าผมเซตเป็นตัว Y นะครับ ต่อมา อันนี้ก็คือระบบ ดับสตาร์ทเครื่องดับเครื่องของรถถังนะครับผมก็ default ตัว I อยู่แล้ว อันนี้ Hull Aiming Mode Hull Aiming Mode จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นผล ต้องเรียกว่าไม่เห็นผลเลยดีกว่า นะครับแต่เซตเอาไว้ก็ดีเผื่อกรณีที่ คุณได้ไปเล่นรถสวีเดนอย่างซีรีส์ Stridsvagn 103 ซึ่ง Stridsvagn 03 ผมทำ อะไรนะ ถ่ายให้ดูแล้วว่า Hull Aiming Mode มันมีประโยชน์ยังไงมันใช้ยังไง แล้วคันนั้นคือจำเป็นต้องใช้นะครับ โอเคต่อมาอันนี้ก็เบสิกอยู่แล้วเนาะยิงปืนหลัก อันนี้คือยิงปืนรองนะครับผมกรณีที่รถเรามีปืน2กระบอกอย่างเช่นรถถังเมาส์ ไหนนะ นี่เมาส์ แต่ว่าจะแต่ก็คือปืนรองนะครับผม เวลายิงมันจะไม่ได้แม่นเหมือนปืนหลักเพราะว่าศูนย์เล็ง มันจะใช้ศูนย์เล็งของปืนหลักนะครับผมก็วัดระยะอะไรกันดีๆซึ่งพี่ครับนอกจากเมาส์มีคันอื่นไหม มีครับ ซึ่งมันก็คือ BMP 2M ตัวนี้ที่เป็นปืน 30B บนหลังคามันอะยิงใครไม่ตาย BMP 3 ปืนหลักของมันคือปืน 30 มิลนะครับปืนรองคือปืน101ก็ไม่เข้าใจมันว่าทำไม โอเคต่อมา นะครับ นี่ นี่ Reset Weapon Selection ก็คือกรณีที่คุณสลับไปใช้ปืนกลบนหลังคากระบอกเดียวนะครับ ก็ถ้าอยากกลับมาใช้ปืนหลักก็กดปุ่มนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณว่าจะเซตว่าอะไร ของผมเซตเป็นเลข1อันนี้ก็คือ select primary weapon นะครับผมก็คือเลือกแค่ปืนหลักก็คือปืนใหญ่หลักของเราเอง ยิงออกแค่กระบอกเดียว space bar ปืนกลไม่ออกนะครับ แล้วก็นี่ select machine gun ก็คือ ปืนกลบนหลังคาของเรา ถ้าเกิดมีก็จะใช้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้ากดไปแล้วเราไม่ติดก็เช็คด้วยว่าผบ.รถคุณตายแล้วยัง ตามนั้น Switch IRCM อันนี้ก็ ถ้าเป็นอัปเดตณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ต้องไปเซตมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมี map กลางคืนมาก็กรุณาเซตเอาไว้ด้วย เพราะว่า IRCM นะครับผมก็คือระบบปัดจรวดให้ตกพื้นโดยที่ไม่ได้ไปบล็อกเหมือนพวก APS มันไม่ได้โหดขนาดนั้น ซึ่งพี่ครับแล้วจะปิดมันทำไม มันใช้บล็อกจรวดเนี่ย ถ้าเล่น map กลางวันเปิดไปเถอะ ถ้าเล่น map กลางคืนนะครับ ก็ IRCM มันจะเป็นดาบสองคมให้เราทันทีเลย เพราะว่า ก็จริงอยู่ที่มันบล็อกจรวดให้ แต่ว่า ถ้าเป็นกลางคืนมันจะเห็น IRCM เป็นไฟฉายนะครับผม ถ้าเราเปิดกล้อง Night Vision เอาไว้ ตามนั้นเลย Smoke อะไรพวกนี้ก็basic อยู่แล้วนะ ไม่ต้องอะไร Weapon Lock อันนี้ นะครับผม เท่าที่ผมเจอมาจะเป็นระบบล็อกเรดาร์ของรถที่เป็นจรวดที่เป็นล็อกความร้อนซะส่วนใหญ่ ก็ อะไรนะ Type 93 ของญี่ปุ่น LAVAD ของอเมริกัน G p a r 1A2 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน Switch Radar IRST on off อันนี้ก็คือการเปิดปิดเรดาร์นะครับผม ก็ไปเซตดูเอาเอง นี่ต่อมานี่ Lock Radar IRST คือ อาจจะมีคนสงสัยนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ โอเคปลด AA ที่มีเรดาร์มาแล้ว แล้วเรดาร์มันล็อกยังไง ก็ดูตรงนี้นะครับผมก็เซตเอาเองของผมเป็นเมาส์กลาง Night Vision Mode นะครับผมก็คือกล้องมองกลางคืน ซึ่ง อาจจะมีผู้เล่นที่ นั้นซื้อรถ top rank มาเล่นแล้วไม่เคยใช้ แล้วก็เอ้ยรถคันนี้ thermal มันชัด แต่ตัวเองเปิด thermal ไม่เป็น ทำไง คือกล้อง thermal กับ Night Vision นะครับผมเป็นปุ่มเดียวกัน เป็นระบบเดียวกันนะครับผม ตามนั้นใช้ปุ่มเดียวกัน นี่เลย Commander Fire Control ก็คือกรณีที่ รถเรามีผบ.ที่คุมปืนหลักได้แล้วเราใช้กล้องผบ.อยู่แล้วก็ใช้ผบ.ยิงได้เลยคากล้องนั้นเลยนะครับ ไอ้นี่ Changing Color Scheme of Thermal Sight ก็คือเปลี่ยนสี Thermal Sight จากสีมันจะเป็นขาวดำเป็น สีขาวสว่าง ผมรู้ว่าคุณนึกไม่ออก insert มา โอเค นะครับอันนี้ก็เบสิกอยู่แล้วเนาะ Sniper Mode ขึ้นศูนย์ Commander Sight อันนี้ก็คือจะใช้เป็นมุมมองของกล้องผบ.นะครับตามนั้น Stabilizer Mode อันนี้ ก็ ไม่ต้องไปอยู่กับมันก็ได้ นะครับ แต่ว่ากรณีที่แบบเล่นรถ top rank แล้วดันเผลอไปปิดแล้วไม่รู้ว่าปิดโดนลั่นโดนปุ่มอะไร ก็ตรงนี้นะครับผมเซตว่าอะไร โอเคต่อมาอันนี้นะครับผมคือ Range Finder ก็คือการวัดระยะเป้าหมาย ซึ่ง Range Finder นะครับผมการวัดระยะเนี่ย จะทำได้ในห้องที่เป็นห้อง real กับซิมนะครับ arcade ทำไม่ได้เพราะมันมีศูนย์ให้อยู่แล้วไม่ต้องไปเล็ง แล้วก็ยกไม่ขึ้นด้วย ซึ่ง Range Finder นะครับผมจะดีจะเร็วอยู่ที่ skill พลรถแล้วก็ของในรถที่มีให้นะครับผม ซึ่งในเกมนะครับผม อุปกรณ์วัดระยะจะมีทั้งหมด3ตัวก็คือ default ก็คือไม่มีอะไรเลยโล่งๆก็จะวัดช้าวัดไม่ค่อยแม่นแล้วก็วัดไม่ไกล แล้วก็อันนี้คือ Range Finder นะครับผม ก็ วัดเร็วขึ้น แม่นขึ้นไกลขึ้น สุดท้ายก็คือ Laser Range Finder ก็ วัดเร็ว แม่น ระยะไกลไกลแบบไกลสุดแมปเลย นะครับ แต่ก็จะเตือนก่อนก็คือรถบางคันที่มีระบบ LWS หรือก็คือระบบเตือนว่าโดนชี้ด้วยเลเซอร์ก็จะมีเตือนก็ระวังกันด้วย นะครับ โอเค Crosshair Lighting ก็คือการเปลี่ยนศูนย์การเปลี่ยนสีของศูนย์ปืนเวลาเราซูม จากสีดำเป็นสีแดงซึ่ง พี่ครับกูเปลี่ยนทำไม เข้าใจ ก็คนที่มาชินแล้วก็ชินไปแต่ใครที่เป็นมือใหม่แล้วยังไม่ชินเหมือนผมก็เปลี่ยนเถอะ กรณีที่เราเจอหลังกลางคืนเพราะว่าศูนย์เราเป็นสีดำนะครับผมก็จะลายตากัน เอาเรื่องเลย ก็ไปเปลี่ยน แล้วก็อันนี้ Sight Distance Control นะครับผมก็คือการยกศูนย์ขึ้นลง นะครับเดี๋ยวก็ insert มา ก็ setting ตามนี้นะครับผม อันนี้ก็คือกดศูนย์ลง อันนี้ก็คือยกปืนขึ้น เอาปรับศูนย์ขึ้น แล้วก็อันนี้คือ reset นะครับผม ก็รู้แหละว่างง insert มา ตามนั้น โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ setting รถถังของผม ประมาณนี้ ก็ ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วย แล้วก็ตามที่บอกไปตอนต้นว่า หายตัวสักพักหนึ่งนะครับ ตามนั้น โอเค ก็ถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ย